แจกแพนเที่ยวเชียงใหม่ สาม วัน สอง คืน วันนี้แอดมินจะพาทุกคนไปแอ่วเชียงใหม่กันค่ะ เริ่มต้นมื้อแรกที่เชียงใหม่กันที่ลีลา by ก๋วยเตี๋ยวลีลา ที่นี่มีเมนูหลากหลาย แต่เมนูที่แนะนำให้สั่งจะเป็นก๋วยเตี๋ยวยำโบราณ ยำผักหวาน เผือกทอดซาลาเปาลาวา บรรยากาศภายในร้านปลอดโปร่งนั่งสบาย มีที่จอดรถหน้าร้านด้วย ใครมาเที่ยวเชียงใหม่ก็ต้องมาแวะทานที่ร้านนี้เลยค่ะ เราไปต่อกันที่วัดอุโมงค์สวนพุทธธรรม วัดอุโมงค์เป็นวัดเก่าแก่ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของเมืองเชียงใหม่ ในวัดมีบรรยากาศเย็น ร่มรื่น เงียบสงบ ภายในวัดมีอุโมงค์สำหรับเดินเข้าไปเพื่อกราบสักการะไหว้พระ และเดินขึ้นบันไดไปชมเจดีย์สวยๆด้านบน ใครมาเชียงใหม่มาแวะไหว้พระที่นี่กันได้นะคะ คืนแรกเรามานอนในตัวเมืองเชียงใหม่กันที่ Habitat เชียงใหม่ ที่พักเชียงใหม่ราคาหลักร้อย ห้องพักตกแต่งสไตล์มินิมอล clean clean จัดวางเฟอร์นิเจอร์แบบโปร่งโล่งสบาย ใครมาเที่ยวตัวเมืองเชียงใหม่ที่นี่ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเลยค่ะ เช้าวันที่สองเรามาทานอาหารเช้ากันที่ร้านเชฟนนท์เมนูเป็นแนวสั่งทานง่ายๆ ชิคๆแต่หน้าตาและรสชาติบอกเลยว่าไม่ธรรมดา อร่อยเข้มข้นให้เยอะด้วยนะ อิ่มอยู่ท้องเลยค่ะ ใครมาเที่ยวตัวเมืองเชียงใหม่ต้องแวะมาทานกันนะคะ ก่อนจะขึ้นไปดอยสุเทพจะต้องผ่านจุดชมวิวศาลาเฉลิมพระเกียรติ เราเลยมาแวะเก็บภาพเก็บบรรยากาศสวยๆกันก่อนค่ะ มุมวิวจะเห็นตัวเมืองเชียงใหม่ได้ชัดเจน ใครจะไปดอยสุเทพมาแวะที่นี่กันก่อนได้นะคะ เราไปต่อกันที่ดอยสุเทพ เชื่อกันว่าหากมาสักการะและอธิษฐานขอพร พระธาตุดอยสุเทพจะมีแต่ความสำเร็จสมหวังดังปรารถนา แคล้วคลาดผ่านอุปสรรคไปได้ ใครมาเชียงใหม่แอดมินแนะนำให้มาไหว้ที่นี่เพื่อความเป็นสิริมงคลกันด้วยนะคะ ที่ต่อไปเราจะพาทุกคนมาใส่ชุดม้งสวยๆกันที่ดอยปุยกันค่ะ ที่นี่มีบริการให้เช่าชุดม้งพร้อมเครื่องประดับครบชุด มีทั้งชุดผู้หญิงและชุดผู้ชายเลยนะคะ ใส่มาถ่ายรูปกับดอกไม้สวยๆ บรรยากาศดีๆ ใครไม่รู้จะไปเที่ยวดอยไหน แอดมินแนะนำให้มาเป็นเด็กดอยที่นี่กันได้เลยค่ะ เดินเล่นถ่ายรูปที่ดอยปุยเสร็จ เราก็มาทานอาหารกลางวันกันที่ร้านนี้เลย เป็นร้านข้าวซอยเจ้าเก่าเจ้าดังของดอยปุย รสชาติเข้มข้น ทานคู่กับกิมจิคือเลิศ ใครแวะมาเที่ยวที่ดอยปุยมาแวะทานกันได้นะคะ คืนที่สองเรามานอนกันที่ชินรินโยกุที่พักณบ้านแม่ลายสไตล์ญี่ปุ่น ที่นี่ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่น สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันที่สำคัญในห้องนอนมีโปรเจคเตอร์ให้เราได้นอนดูหนัง แบบจัดเต็มกันด้วย แถมมีชุดกิโมโนให้ใส่ถ่ายรูปสวยๆกันด้วยนะคะ แถมตรงระเบียงมีอ่างไม้ออนเซ็นให้นอนแช่แบบส่วนตัวท่ามกลางธรรมชาติแมกไม้สายธารและขุนเขาบอกได้เลยว่าฟินแน่นอน จากที่พักชิลินโยคุเชียงใหม่ บ้านแม่ลาย จะไปตลาดแม่กำปอง เราบังเอิญเจอสถานที่คล้ายวัดที่มีรูปปั้นพญานาคขนาดใหญ่เราเลยแวะไปไหว้สักการะกันสักหน่อย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่วัดนะคะ แต่เป็นสถานปฏิบัติธรรม สัมปทายะวนาราม วังพญานาคราช บอกเลยว่าเข้ามาแล้วรู้สึกดีมากๆ มีรูปปั้นพญาอนันตนาคราช ขนาดใหญ่ตรงกลาง มีท้าวเวสสุวรรณให้สักการะ และด้านในจะมีถ้ำจำลอง ให้เราได้เข้าไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ และสามารถเข้าไปดูวิวน้ำตกได้อีกด้วยนะคะ ใครแวะมาทางแม่ลายแม่กำปอง เป็นสายมูหรือชื่นชอบพญานาคต้องแวะมากันนะคะ ที่ต่อมาเรามาเดินตลาดแม่กำปองกันค่ะ บรรยากาศตอนเช้าดีมาก อากาศเย็นสบาย มีร้านค้า ร้านอาหารให้เราได้เลือกซื้อ เลือกชิม เราไปลองชิมไข่ป่ามกันมาด้วย รสชาติคล้ายๆไข่ตุ๋น อยากให้ทุกคนมาลอง ใครชอบความเงียบสงบ ให้เราได้ใช้ชีวิตแบบ slow life ชิลๆ แนะนำให้มาเที่ยวที่แม่กำปองเลย ไปต่อกันที่ร้านระเบียงวิว ที่นี่จะเป็นคาเฟ่ที่มีมุมให้เราได้จิบกาแฟ จิบชา ดูวิวสวยๆของหมู่บ้านแม่กำปอง ใครมาแม่กำปองห้ามพลาดร้านนี้กันนะ ไปตลาดแม่กำปองเสร็จ เราขับรถขึ้นไปจุดชมวิวกิ่วฝิ่น เราไปกันช่วงกลางวัน มีแดดแต่อากาศไม่ร้อนมาก มีลมเย็นๆ วิวสวยๆเลยค่ะ ที่นี่ตั้งอยู่ห่างจากแม่กำปอง จังหวัดเชียงใหม่เพียง สี่ กิโลเมตรเท่านั้น และด้วยความสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด เมตร เราจะได้ดื่มด่ำกับวิวทิวทัศน์ของธรรมชาติทั้งฝั่งลำปางและเชียงใหม่ได้อย่างเต็มอิ่มเลยค่ะ จบทริปสวยๆกันที่น้ำพุร้อนสันกำแพง เป็นน้ำพุร้อนที่ขึ้นชื่อของจังหวัดเชียงใหม่กันค่ะ ที่นี่เขามีกิจกรรมให้ทำหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นแช่เท้า ตักอาบน้ำแร่ แช่อาบน้ำแร่ แช่อาบหมู่คณะ สระว่ายน้ำแร่ ต้มไข่ดิบ เราเลยไปซื้อไข่ดิบมาต้มที่บ่อ เพื่อทดสอบความร้อนของน้ำร้อนกันค่ะ เราก็ได้ทานไข่ต้มที่มีแร่ธาตุจากน้ำพุร้อนซึมเข้าไปในไข่ด้วย เป็นไงกันบ้างคะกับทริปเชียงใหม่ สาม วัน สอง คืนของพวกเรา ใครที่หาแผนอยู่ลองไปเที่ยวตามพวกเราแบบนี้ได้นะคะ